อ่า สินค้า คริสต์มาสนะคะ สินค้าคริสต์มาสของร้านคุ้มสุดๆค่ะ นะคะ นี่เลยเป็นดาว เป็นวงกลม เป็นวงกลม เป็นรูปหัวใจ อันนี้จะเป็นรูปหัวใจ นี่ ก็จะเป็น หมวกคริสต์มาส นี่นะคะหมวกคริสต์มาส นี่จะเป็นสายรุ้งนะคะของร้านคุ้มสุดๆค่ะ นี่นะ สีสันสวยงามนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกไม้เส้นก็มีนะคะ ดอกไม้เส้น ใบไม้เส้นก็มีนะคะใบไม้เส้น นี่นะคะอยู่ตรงหน้า โลตัสแม่สวย ตรงหน้าธนาคารกรุงเทพสาขาแม่สวยนะคะ ร้านคุ้มสุดๆเห็นไหมคะ สีสันสวยงามสายรุ้ง ของร้านคุ้มสุดๆค่ะ แวะมาอุดหนุนสินค้าได้นะ นี่นะอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพ สาขาแม่สวย แล้วก็โลตัสสาขาแม่สวยค่ะ แวะมาอุดหนุนกันได้นะคะ สินค้าคริสต์มาสนะคะนี่ต้นคริสต์มาสของเราก็มีนะคะ ไฟก็มีค่ะไฟกระพริบ มีขายเหมือนกัน ดอกไม้ก็สวยงาม ค่ะ แวะมาอุดหนุนได้ค่ะ กำลังเก็บลงกล่องนะคะคุณลุง คุณลุงพรกำลังเก็บใส่กล่อง เริ่มเก็บแล้วยามเย็น ยามเย็นคุณลุงก็จะเก็บ ใส่กล่องลงกล่องนะคะ